ในเรื่องความห่างระหว่างเลนส์กับ ดวงตาเนี่ยมันมีผลในเรื่องของค่าสายตาที่เปลี่ยนแปลงไป เคยเจอ นักเรียนหลายคนน่าจะเคยเจอเคสเหล่านี้ก็คือหมายความว่าเอ่อถ้าเราเอาแว่นชิดๆตาเนี่ยเอ่อบางทีมันลูกค้าบางคนคนไข้บางคนไม่ไม่ชัด แต่ถ้าดึงเนี่ยเนี่ยดึงห่างออกมาดึงแว่นห่างออกมาเนี่ยชัดเลยอะไรต่างๆเนี้ยบางคนก็เอ่อใส่แว่น ห่างๆตาไม่ชัดพอกดเข้ามาชิดๆตาเนี่ยชัดทีนี้ถามว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เอ่อเกิดเหตุการณ์เหล่าเหล่านั้นขึ้นก็คือจากรูปเนี่ยเรามามองดูเราจะพบว่าในส่วนของเมื่อ เราดึงเลนส์ ห่างห่างตาและชิดตาเนี่ยเราจะพบว่าค่าสายตาเปลี่ยนแปลงไปคือค่า power lens เปลี่ยนแปลงไป จากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างเช่นรูปบนก็สมมุติว่า ใส่อยู่บวกแปดร้อยอ่าใส่อยู่บวกแปดร้อยทีนี้กำลังเลนที่บวกแปดร้อยเนี่ยเอ่อพอเราขยับเลนห่างออกจากดวงตาไปเนี่ยเราพบว่าค่ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงจากบวกแปดร้อยออกไปเรื่อยๆอ่าทิศทางบวกมากขึ้น แต่กลับกันในกรณีสมมุติว่าถ้าใส่เป็นเลนสายตาสั้นล่ะเลนสายตาสั้นอยู่ลบแปดร้อยเนี่ยเมื่อดึงห่างออกจากตาไปแล้วเราจะพบว่าค่าค่ากำลังเลนนั้นนะมีค่าที่ สั้นน้อยลงหรือค่ากำลังเลน power ลบเนี่ยน้อยลงดังนั้นเนี่ยระยะห่าง ระหว่างดวงตากับแว่นเนี่ยบางครั้งก็ส่งผลกระทบต่อ กำลังการมองเห็นบางที บางคนเกิดเอฟเฟกต์บางคนก็ไม่เกิดเอฟเฟกต์กับสิ่งเหล่านี้ ทีนี้เรามาพูดกันถึงวิธีแก้ อ่าเรามาพูดกันถึงวิธีแก้ซึ่งวิธีแก้เนี่ยเอ่อถ้าสมมุติว่าเอ่อเราลูกค้าเขาใส่เลนส์อย่างเช่นลบเจ็ดร้อยอยู่แล้วพอดึงแบบประมาณว่าเนี่ยต้องดึงห่างออกมาอย่างเงี้ยถึงจะชัดเนี่ย แปลว่าค่าสายตาที่เราให้เนี่ยณตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ละเราจำเป็นต้องตรวจวัดสายตาใหม่อ่าทำนองเดียวกันเอ่ออย่างภาพบนบวกแปดร้อยก็เช่นกัน ใส่อยู่เนี่ยชิดชิดตาเนี่ยมันไม่ชัดต้องดึงห่างตาออกออกมาเนี่ยมันถึงจะชัดกรณีเนี้ย ให้เราสันนิษฐานได้เลยตอนนี้เราเรารู้ละว่าค่าสายตาที่บวกแปดร้อยอ่ะมันไม่ใช่ละเราต้องทำการวัดสายตาใหม่ส่วนว่าค่าจะจบที่เท่าไหร่นั้นเนี่ยเอ่อ การวัดใหม่อ่ะคือทางออกแต่เรารู้ว่าไอ้จุดที่เราจ่ายณตอนนั้นอ่ะมันไม่ใช่ละ